รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 และไตรมาสที่ 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดดังนี้ 1. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ มีนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,068 คน และมีการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการศึกษาแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรง 2. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การป้องกันการทุจริต 3. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านธรรมศึกษา 4. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข บูรณาการกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาทักษะชีวิตด้านยาเสพติด โดยใช้กระบวนการลูกเสือ 5. โครงการอาสายุวกาชาดบูรณาการกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและกิจกรรมจิตอาสากศน.เราทำความดีด้วยหัวใจ 6. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองตราด 7. โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อส่งเสริมทักษะความรู้ความสามารถด้านโครงงาน 8. โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ บูรณาการกิจกรรมพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยี ทั้งนี้มีนักศึกษาเข้าสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET คิดเป็นร้อยละ 79.76 และนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 83.88 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ 1. หลักสูตรวิชาระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมาย 280 คน ผลการดำเนินงาน 312 คน คิดเป็นร้อยละ 111 งบประมาณ 196,000 บาท 2. หลักสูตรวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย 77 คน ผลการดำเนินงาน 85 คน คิดเป็นร้อยละ 110 งบประมาณ 69,300 บาท 3. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 105 คน ผลการดำเนินงาน 117 คน คิดเป็นร้อยละ 111 งบประมาณ 6,555 บาท 4. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 105 คน ผลการดำเนินงาน 122 คน คิดเป็นร้อยละ 116 งบประมาณ 9,600 บาท 5. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงาน 66 คน คิดเป็นร้อยละ 110 งบประมาณ 6,400 บาท 6. กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินงาน 25 คน คิดเป็นร้อยละ 125 งบประมาณ 12,600 บาท ในภาพรวม เป้าหมาย 647 คน ผลการดำเนินงาน 727 คน คิดเป็นร้อยละ 112 งบประมาณ 300,455 บาท 3. การเรียนรู้ตลอดชีวิต สรุปผลการดำเนินงานดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้กับ Co-Learning Space กิจกรรมบริการพื้นที่เพื่อการศึกษา กิจกรรมสวนความรู้คู่สนามเด็กเล่น เป้าหมาย 4,980 คน ผลการดำเนินงาน 6,346 คน 2. โครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนจังหวัดตราด กิจกรรมส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยเคลื่อนที่ เป้าหมาย 12,850 คน ผลการดำเนินงาน 19,123 คน 3. โครงการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการพัฒนาการจัดกิจกรรมสังคมแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมกล่องความรู้เคลื่อนที่ เช่น การเพ้นกระเป๋า ขนมแซนด์วิชและน้ำสลัด การร้อยลูกปัดแฟนซี สเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงเป็นต้น เป้าหมาย 2,142 คน ผลการดำเนินงาน 3,033 คน 4. โครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยตำบล กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านในแหล่งเรียนรู้ เป้าหมาย 4,200 คน ผลการดำเนินงาน 6,266 คน รวมทั้งหมด เป้าหมาย 24,172 คน ผลการดำเนินงาน 34,768 คน